ดูบ้างเดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆไปเขาบอกว่ากลัวผีมากอาจจะพลาดโอกาสสำคัญบางอย่างในชีวิตก็ได้ครับ
โอกาสดีๆ นั่นน่ะสิคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ แต่ว่าที่พลาดไม่ได้เลยก็คือช่วงนี้ของเราเป็นช่วงใหม่ที่แหม
อ๋อครับ
สนุกแบบสนุกสนานมากอะ
ทั้งเมนทั้งเมากันเลยครับ
ทั้งเม้นทั้งเมาส์เลยนะคะ คมชัดลึกเม้นต์เมาท์ค่ะ ไปดูดีกว่านะคะ วันนี้เขาจะเม้นเขาจะเมาส์เรื่องอะไรกันบ้างค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลาของช่วงคมชัดลึกเม้นต์เมาท์แล้วนะคะกระแตก็อยู่กับพี่ฝนนั่นเองนะคะ
เม้นต์เมาท์
ที่เป็นกูรูในเรื่องราวของเพลงไทยสากล เพลงสตริงทั้งหลายนะคะ
จะ
ศิลปินนักร้องอินดี้หน้าใหม่หน้าเก่านะคะ
อืม
ถามพี่ฝนได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ขอให้อัปเดตกันหน่อยนะคะ กับความที่ใกล้จะถึงวันงานคมชัดลึกอวอร์ดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นงานที่จะรวมเอาศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงนี่เราตกเทรนด์เลยนะ
อืม ใช่นะคะเพราะว่างานจะมีเร็วๆนี้แล้วค่ะวันที่
ค่ะ
9 กุมภานี้นะคะที่โรงละครอักษราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และโดยธีมงานของเราเป็นสีสัน colorful ซะด้วยปีนี้
ใช่ค่ะอ่ะ ซึ่งพูดถึงธีมงานกันไปแล้วนะคะ มาพูดถึงตัวของศิลปินกันบ้างดีกว่าค่ะ 1 ปีที่ผ่านไปค่ะพี่ฝนคะจนถึงวันนี้เนี่ยวงการเพลงหลังจากที่พี่ฝนเป็นนักข่าวในสายของดนตรีมาโดยเฉพาะเนี่ย
อืม อืม
มันมีความหวือหวาหรือว่ามีความตื่นเต้นอะไรบ้าง แล้วมันปรากฏออกมาในผลผู้เข้ารอบของเรายังไงบ้าง
ต้องบอกก่อนนะคะว่าวงการเพลงปีนี้สิ่งที่เห็นชัดเจนมากที่สุดนะคะก็คือเรื่องของศิลปินหน้าใหม่ค่ะที่เป็นแนวอินดี้จะมาแรงมากตอนนี้ต้องยอมรับว่าตลาดเพลงบ้านเรานะคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ศิลปินอินดี้จะได้รับความนิยมอย่างมาก
ค่ะ
ทำให้ปีนี้ของคมชัดลึกอวอร์ดนะคะเพลงไทยสากลของเราก็มีศิลปินอินดี้ติดเข้ามาเยอะมากเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ หลากหลายวงมากเลยนะคะแบบบางคนเนี่ยเราเคยได้ยินแต่เพลงแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักอะไรเงี้ยแสดงว่าเวทีนี้เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดใช่ไหมว่าต้องเป็นศิลปินที่โด่งดังอยู่ในกระแส
ใช่จ้ะ อืม
แล้วก็มีผลงานแบบว่ามานานแล้วเท่านั้นถึงจะ มีสิทธิ์เข้าชิง
ไม่กำหนดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วรางวัลของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น7สาขา
ค่ะ
เราจะมีศิลปินหน้าใหม่ด้วยก็คือเหมือนเปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่ไม่ว่าทั้งอยู่ในกรอบ
อืม ค่ะ
และนอกกรอบนะคะสามารถส่งผลงานมาเพื่อให้กรรมการเนี่ยพิจารณาได้ค่ะ
ค่ะ แล้วกรรมการของเราในปีนี้นี่เหนื่อยกันเลยไหมคะ เครียดมากไหมคะพี่
จะต้องบอกว่าเครียดทุกปีและสงสารท่านคณะกรรมการมากค่ะเพราะว่าต้องเครียดทุกปีเพราะว่าแต่ละคนนะผลงานไม่ใช่ว่าศิลปินหน้าใหม่นะคะเขาจะไม่มีความสามารถอาจจะไม่มีดีกรีแต่เบื้องหลังเขาแต่ละครั้งก่อนที่เขาจะมีผลงานออกมาเนี่ยเขาทำงานเบื้องหลังกันมาหมดแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ก็คืออาจจะมาดูเป็นหน้าใหม่เพิ่งมาออกจอออกวิทยุกัน่ให้ฟัง
ใช
แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเป็นตัวจริงในแวดวงของดนตรีทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะซึ่งเราอยากมาพูดถึงหนึ่งรางวัลนะคะที่
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
น่าสงสัยนิดนึงเพราะว่าอย่างเพลงยอดเยี่ยมซึ่งเป็นรางวัลใหญ่นะคะ
อืม
ในปีนี้เนี่ยก็มีเพลงพระอาทิตย์ทรงกลดของวง Slot Machine นะคะสวนดอกไม้จาก
อืม
Slot Machine อีกเช่นเดียวกัน น้ำพริกถ้วยเก่าชรัตเฟื่องอารมณ์นะคะ กากากาโดยปามี่
อืม
แล้วก็เพลงเพียงของวงเราระบายนั่นเอง ก็จะดูว่ามันไปหนักอยู่ที่ Slot Machine ตั้ง 2 เพลง
ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมานะคะคือปี 2554 วง Slot Machine นะคะ
ค่ะ
ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากกับการทำเพลง
อืม
โดยที่มีโปรดิวเซอร์หน้าใหม่อย่างเจมณฑลจิลามาคอยควบคุมการผลิตทำให้คณะกรรมการเนี่ยเลือกสรรมาแล้วนะคะว่า Slot Machine
อืม
ทั้ง 2 เพลงมี
ค่ะ
ดีกรีพอที่จะมาเข้าชิงสาขานี้ค่ะ
คือไม่หวั่นต่อคำครหาเลยเพราะว่าแบบบางทีเนอะทำไมมาตั้ง2วงมันก็ต้องมีคนถามแบบวงเดียว2เพลงเลยเหรอเก่งขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งพี่ฝนก็ติดตามการทำงานของคณะกรรมการตลอดเวลาก็คือจะเห็นอยู่แล้วว่าพิจารณากันด้วยความยุติธรรมแล้วก็ใช้แบบเขาเรียกกฎกติกาหรือว่าข้อกำหนด
ใช่ อืม อืม ใช่ เพราะว่าอย่างสาขาเพลงเนี่ย คณะกรรมการจะต้องดูทั้งเรื่องของเนื้อหา
ค่ะ
ทำนอง แล้วก็วิธีการร้องด้วยนะ
ค่ะ
คือบางทีคนอาจจะมองว่าทำไมถึงสล็อตกับสล็อตอีก
อืม
เพราะว่าอาจจะคณะกรรมการอาจคิดแล้วว่าพิจารณาแล้วว่า Slot Machine มีความสามารถในเพลงทั้งสองเพลงที่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
และมีดีกรีพอที่จะเข้าชิง
อืม ค่ะซึ่งก็ไม่พอมามองรวมๆแล้วนะคะก็อย่างที่เขาบอกก็คือ
อืม
หลากหลายมากก็ยังมีทั้งรุ่นใหญ่อย่างชรัสเฟื่องอารมณ์นะคะมีทั้งวัยรุ่นแบบว่าในกระแสอย่างปาล์มมี่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการวัดไม่ได้ใช้กระแสในการวัด
ใช่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
คือเอามานั่งหนูเคยไปแอบดูแอบแบบสอบถามอะไรเงี้ยเหมือนว่าเห็นบอกว่าต้องมานั่งฟังทีละเพลงแล้วก็นั่งวิเคราะห์
ใช่
เนื้อร้องทำนองคือไม่ได้ว่าเพลงไหนขึ้นชาร์ตถึงจะได้รางวัล
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าคณะกรรมการของเราไม่ได้ พิจารณาแค่เพลงในกระแสเท่านั้นยังพิจารณาเพลงนอกกระแสเพลงอินดี้
ค่ะ
ยิ่งเพลงอินดี้ถ้ามีความสามารถมากๆ
อืม
คณะกรรมการจะพิจารณาเป็นพิเศษ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่มีแรงโปรโมทอย่างจากค่ายใหญ่
อืม
ๆ ด้วย
ค่ะอย่างเช่นนะคะ ไปดูต่อเนื่องกันเลยนะคะ
อืม
กับรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมนะคะ ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่ามีชื่อของ Slot Machine เข้ามาอีกด้วยนะคะ
<chuckles>
รวมไปถึงมีปามี่นะคะ
อืม
มีลาลาบายนะคะ มี 25 Hours นะคะ แล้วก็ Friday
ใช่ ต้องอย่างที่บอกนะคะว่าเพราะว่าความสามารถของ Slot Machine ที่เห็นชัดๆกันอย่างที่เมื่อกี้เพลงยอดเยี่ยม
ค่ะ
ทำให้อัลบั้มยอดเยี่ยมเนี่ยเขาก็มีดีกรีที่พอที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่า 4 อันดับต่อมาที่เข้าชิงก็ไม่ได้ธรรมดานะคะ
ค่ะ
ปามี่การกลับมาของเขาครั้งนี้ในรอบ
อืม ค่ะ
5 ปีต้องเรียกว่าเป็นการกลับมาที่ ต้องเรียกว่าสุดยอดจริงๆ เพราะว่าเป็นการทำเพลงตามที่เขาต้องการ
ค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้คนที่รอคอยอยู่ผิดหวัง เพราะว่าต้องถ้าย้อนกลับไปนะคะ
ใช่
ตอนที่ปามี่หยุดไปเนี่ยเป็นช่วงพีคมาก
อืม
เป็นช่วงที่กำลังดังมาก
ใช
ไม่ใช่ว่าพอกระแสตกแล้วลาวงการ
่
แต่เธอเนี่ยเลือกที่จะหยุดเพื่อไปค้นหาตัวตน
อืม ใช่ เขาบอกว่า 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ปามี่เขาค้นหาตัวเองเจอ และอยากที่จะทำเพลงแบบไหน แล้วเขาก็คือเพลงทั้งอัลบั้มนี้คนจะมองว่าเป็นแกรมมี่หรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการทำงานของปามี่ที่เอาไปเสนอแกรมมี่เท่านั้น
ก็คือทำงานเองนะคะ
อืม
แล้วก็
ใช่ เขามีโปรดิวเซอร์ขนาดว่าพี่ก้อ
ผลงาน
Groove Rider มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นการร่วมงานกันของคนดนตรีคุณภาพ ไม่ได้เกี่ยงว่าอยู่ค่ายไหนค่ายอะไรนะคะ
ใช่ อืม
แล้วก็มีโอกาสของอย่าง Believe Record ก็เป็นค่ายน้องใหม่ Spicy Disc ก็เป็นค่ายเล็ก
ใช่ ปีนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Believe เอ่ยอย่างอยากจะเห็นนะคะว่า Spicy D ก็ส่งมาถึง2 อัลบั้ม
2 อัลบั้มค่ะ
ทั้งเราระบายและ Friday นะคะ อย่างเราระบายเนี่ยเขาได้ฉายาทางดนตรีนะคะ
ค่ะ
อย่างเห็นได้ชัดว่าเขาได้ฉายาว่าสถาปนิกทางดนตรี
ก็คือ create
เขามี ใช่เขามีความ create คือเราระบายเนี่ยคือจะต้องบอกว่าถ้าใครได้ฟังเพลงของเขาจะรู้ถึงความแตกต่างจากวงอื่นๆเลย
คือเราเนี่ยอาจจะเป็นในแนวอย่างบางคนเหมือนกันแต่คือฟังเพลงตามกระแสเพลงไหนฮิตเพลงไหนถูกเปิดบ่อยก็ได้ยินบ่อยหน่อยก็จะรู้สึกว่าเพลงนั้นดังจังเลยเพลงนั้นเพราะจังเลย
อย่างเพลงเพียงที่เข้าชิงเพลงยอดเยี่ยมนะคะคือเคยได้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรติดอันดับด้วยนะ
ค่ะ
คือมีผู้ฟังจากคลื่นซีดอะเยอะมาก
ค่ะก็คือเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้อินดี้ก็ดังได้ก่อนแล้วก็มาดูในเนื้องานกันต่อไปใช่ไหมคะแต่อีกหนึ่งรางวัลที่ที่อื่นเขาไม่ค่อยมอบให้ค่ะก็คือรางวัลเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดก็ยังไปนั่งหานั่งฟังกันมามอบด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่เราบอกนะคะว่าตอนนี้ตลาดเพลงบ้านเราเปิดกว้างมากขึ้นอย่างเพลงบรรเลงนะคะตอนนี้คือ
ค่ะ
ต้องบอกว่าบ้านเราอ่ะค่อนข้างน้อยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
อืม
ทำให้คณะกรรมการอ่ะเราอยากเลือกสรรมาเพราะเพลงบรรเลงจะสะท้อนถึงการทำงานดนตรีที่ชัดเจนมากเพราะเราจะต้องดูทั้งเรื่องของ
ค่ะ
ทำนองดนตรีและซาวด์ที่มันจะต้องแบบว่าแปลกจะต้องทำให้คนติดหู
ค่ะ อืม ก็คือต้องมีคุณภาพด้วยแล้วก็ต้องเพราะพอคือเพราะมันก็แล้วแต่คณะกรรมการแต่ละคนเนอะแต่ว่า
ใช่ ใช่เพราะบางทีคนจะมองแค่ฟังแค่เนื้อร้อง
อืม
นี่คือฟังแค่ดนตรี
ค่ะก็คือจะเป็นอีกหนึ่งมิตินะคะที่เวทีคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ทุกๆครั้งที่ผ่านมาเลยจนถึงครั้งนี้ครั้งที่9แล้วค่ะจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะอยากให้พี่ฝนฝากเชิญชวนหน่อยดีกว่าว่าจะเจอกับโชว์เด็ดๆแล้วก็ศิลปินดังๆคนไหนบ้างที่สัญญากับพี่ฝนแล้วโทรคุยกันแล้วว่ามาแน่
นี่นะคะอยากจะ present มากเลยว่าเพราะว่าโชว์นะคะเตรียมไว้เยอะมาก
ค่ะ
ในส่วนของ part ที่เป็นเพลงไทยสากลละครและหนังนะคะการโชว์เนี่ยมี3โชว์
ค่ะ
เริ่มต้นโชว์แรกเปิดงานด้วยนี่ค่ะปามี่
อืม
ที่เธอบอกเลยว่าเธอจะจัดเต็มเพื่อเวทีนี้
ค่ะ
อีกโชว์ที่2นะคะเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ต้องมาโชว์ของเราทุกปีก็คือสแตมอภิวัตค่ะซึ่งเขาบอกเลยว่า
อ๋อ
โชว์เนี้ยของเขาอ่ะจะเพื่อละคร
เพื่อเวทีเพื่อคอหนังก็คือเหมือนกับว่าเป็นศิลปินที่ตบปากรับคำมานะคะจะจัดโชว์พิเศษเพื่อเวทีนี้คือไม่ใช่แบบว่าใครเคยเห็นสแตมเล่นตามที่ต่างๆไม่อันนี้คือล้างไปเลย
เพื่อคอหนังเพื่อคอหนัง ใช่ ไม่จะได้อันนี้ใช่พี่สแตมเขาจัดเต็มมาใช่เพื่อคอหนังอะค่ะเพราะว่าเป็นการโชว์เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง 30กำลังแจ๋ว
คิดมาใหม่ ภาพยนตร์ แต่ว่าก็แน่นอนค่ะสแตมก็คงไม่ได้ขึ้นมาแค่ร้องเพลงเดียวนะคะอีกโชว์หนึ่งล่ะคะ
อีกโชว์หนึ่งนะคะเป็นการกลับมาของ Crescendo ค่ะวง
อ๋อ
Crescendo ที่ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าอยากเห็นการกลับมาโชว์ของเขานะคะเพราะว่า
ค่ะ
หายจากเวทีเราไปนานเหมือนกันนะคะก็
ค่ะ
ไปมาชมกันได้ที่งานคมชัดลึกอวอร์ดนะคะวันที่9กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ใช่ค่ะก็ติดตามกันให้ดีนะคะเช่นเดียวกับรายการนี้ค่ะคมชัดลึกเม้นเมาส์นะคะก็เจอกันได้นะคะทุกค่ำคืนเลยจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะทาง
เม้นเมาค่ะ จ้ะ
Mango TV วันนี้ขอบคุณพี่ฝนนะคะขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ลุกเลยอะตอนแสดง